สวัสดีครับ <laughs> พบกันอีกแล้วนะครับ เพื่อนๆครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่วัด สวนแก้วอุทยานน้อยนะครับ ซึ่งเป็นวัดซึ่งมีพระกุ เยอะกุหนึ่งนะครับ แต่จริงๆแล้วจะมี2วัดรวมกันนะครับ อันนี้เป็นวัดสวนแก้วอุทยานน้อยนะครับ แล้วฝั่งตรงกันข้ามนะครับ จะเป็นวัด สวนแก้วอุทยานใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูวัดกันนะครับ แล้วก็ไปดูที่กำเนิดพระกุวัดอุทยานสวนแก้วกัน นะครับ ว่าพอดีวันนี้เป็นการไลฟ์อีกชุดหนึ่งนะครับ ของผมว่าจุดกำเนิดของพระ อุทยานสวนแก้วน้อย อยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับกล้องนะครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์นิตย์พนมเพลิงนะครับ วันนี้พาท่านมายัง วัด อุทยานสวนแก้วน้อยนะครับ ซึ่งตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปในวัดกันนะครับ เพื่อชมวัดนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ เห็นไหมฮะนี่ฮะเดี๋ยวผมนี่ฮะ วัดนี้นะครับเป็นวัดซึ่งสร้างโดยด้วยศิลาแรงนะครับในเป็นสุโขทัยยุคต้นทั้งนั้นนะครับ เห็นไหมฮะอันนี้เจดีย์จะแปลกหน่อยเป็นเจดีย์รูป พุ่มข้าวบินนี่ฮะอันนี้ที่ผมบอกว่าพุ่มข้าวบินเห็นไหมฮะ พุ่มข้าวบินนะครับจะเป็นเจดีย์พุ่มทรงพุ่มข้าวบิน ผมเคยพูดไปแล้วเรื่องเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิน เจดีย์ทรงฐานเหลี่ยมนะครับ บนเป็นฐานระฆังคว่ำใช่ไหมครับนี่ฮะอันนี้จะแต่ละอันจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นวัดชุดหนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวยังไงผมจะเอาไอ้ ผมมี QR code นะครับที่จะให้ท่านแล้วก็ลองไป search ดู ว่าประวัติต่างๆ ในรายละเอียดมากกว่าที่ผมพูดนี่อีกนะครับ ผมได้ทำไว้นะอยู่ภายในนั้นฉะนั้นนี่ฮะ เขาก็จะมี เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะอันนี้เขาเรียกว่า นี่ฮะอันนี้ นี่ครับ อันนี้พุ่มข้าวบินนะครับ พุ่มข้าวบินนะฮะพุ่มข้าวบินเลยอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นฐานทรง โอ้เห็นไหมเห็นไหม ทรงระฆังคว่ำครับเห็นไหมครับ ช่วยกดหนึ่ง <laughs> กดหนึ่งเช่นกันนะครับถ้าเห็นชัดนะฮะกดหนึ่งภาพชัดเจนกดหนึ่งถ้าเสียงชัดเจนกดหนึ่งถ้าไม่ชัดเจนช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ว่าภาพชัดเสียงไม่ชัด หรือว่าเสียงชัดภาพไม่ชัดนะครับ บอกผมด้วยนะครับ ผมจะได้ทำการปรับเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เราเป็นการไลฟ์อยู่นะครับนี่ฮะอันนี้เป็นอุโบสถนะครับ หน้าวัดอุทยานสวนแก้วน้อยนะครับ อย่าลืมนะครับ ผมเคยพูดอยู่เสมอว่าการสร้างวัดของในเมืองสุโขทัยนี่นะครับ ก็ ด้านหน้าจะเป็นโบสถ์แล้วก็นิยมหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ หันหน้าทิศตะวันออกนะครับ ก็ถือโชคลาภนะครับ ว่า คนเรานี่ต้องหันหน้าทางทิศตะวันออกนะครับ หรือว่า ถ้าออกไม่ได้ก็ต้องเป็นเหนือนะครับ จะไม่นิยมหันหน้าโบสถ์ไปทางทิศใต้หรือว่าทิศตะวันตกนะครับ แล้วก็ส่วนหลังโบสถ์ก็จะเป็นเจดีย์นะครับ ซึ่งเป็นที่มาของกุพระต่างๆ จริง ๆ กุพระที่อุทยาน เราเรียกอุทยานสวนแก้วนี่นะครับมันมีทั้งน้อยทั้งใหญ่นะครับอันนี้เป็นสวนแก้วน้อยนะครับ จะเกิดขึ้นทั้งสองแห่งนะครับเราไปดูกุแห่งแรกกันที่เกิดขึ้นตอนไหนแล้วหลังจากไลฟ์สดนี้ผมจะโชว์อีกทีหนึ่งนะครับจะเอาพระ ของกุวัดนี้มาให้ท่านดูว่ามีกี่พิมพ์มีพิมพ์อะไรบ้างจะเป็นเนื้อดินพิมพ์เล็กๆทั้งนั้นเลยนะครับแปลกฮะกุนี้จะไม่ค่อยมีเนื้อชินนะครับนี่ฮะอันนี้จะเป็นรูปพระปางมารวิชัยเห็นไหมนี่ฮะท่านเห็นไหมฮะ นี่ฮะปางมารถ้าไม่ชัดเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าแม่เจอเจ้าถิ่นบินออกไปแล้ว นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเป็นภาพพระ ปางมารวิชัยอันนี้หน้าตัก15 ศอก นะครับ15 ศอกนะครับลองเท่าไหร่ก็กว้างเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นดูการเรียงอิฐนะครับจะเหมือนกันหมดเห็นไหมครับ ดูหลังคานะครับหลังคาเนี่ยจะเป็นการเรียงศิลาแรงนะครับขึ้นไปเป็นรูปทรงแหลม เขาเรียกทรงกลีบบัวนะครับเนี่ยทรงแหลมแล้วก็มีพระประธานนั่งอันนี้เป็นเศียรพระซึ่งถูกทำลายไปแล้วคงนะฮะแล้วก็อันนี้ก็เป็นองค์พระนั่งอยู่ส่วนฐานพระนะฮะคือนี่ครับบริเวณ ที่มีกุพระออกไปนะที่ถูกนี่ฮะจุดนี้เลยนะครับใต้ฐานนี้เคยมีกุพระอยู่ ผมจะขึ้นไปดูข้างบนนู้นได้หรือเปล่านะเดี๋ยวพอดีไม่ เขามีธูปจุดมีอะไรจุดเราก็ไม่อยากจะขึ้นไปนะครับนี่ฮะ นี่ครับเป็นอยู่ นะฮะอุทยานเนี่ยอันนี้เป็นจุดหนึ่งซึ่งได้พระกุไปชุดหนึ่งนะครับนี่ฮะ อยู่ใต้ฐานพระองค์นี้นะครับฐานพระประธานนะในโบสถ์นี้นะครับเสร็จแล้วก็ยังมีอีกชุดหนึ่งนะครับ ซึ่งได้จากเจดีย์เล็กนะเจดีย์เล็กนะครับนี่ซึ่งผมยืนอยู่นี่นะฮะเห็นไหมเจดีย์เล็กนี่ครับ นี่ฮะอยู่หน้านี้ วัดนี้มีการบูรณะมาครั้งหนึ่งสมัยอยุธยา เรารู้ได้ไง ฮะเรารู้ได้ไงว่าวัดที่มีการบูรณะมาสมัยอยุธยาคือ ยุคแรกเนี่ยทำด้วยศิลาแรงนะครับพอต่อจากนั้นไปนะครับมีการบูรณะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นี่ฮะเป็นอิฐครับอิฐมอญขนาดใหญ่นี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับท่านเห็นไหมเห็นอิฐมอญหลังผมไหมนี่ฮะนี่ฮะนี่คืออิฐมอญนะนี่ฮะเพราะฉะนั้นการสันนิษฐานนะ ในทางประวัติศาสตร์ในทางประวัติศาสตร์เนี่ยเขาจะสันนิษฐานได้เลยนี่เห็นไหมเป็น อิฐมาวางอยู่บนศิลาแรง อีกครั้งหนึ่งเห็นไหมฮะแสดงว่าวัดนี้ได้รับการบูรณะมา2 ครั้ง ถ้าเราจะดูให้ชัดๆในเรื่องของการบูรณะเรามองไปอย่างนี้นะครับ นี่ครับอันนี้เป็นโบสถ์แรก เห็นไหมครับ อันนี้ โบสถ์เดิมดั้งเดิมเนี่ยเสายังอยู่นะเนี่ยเสาโบสถ์นะดั้งเดิม พอหลังดั้งเดิมนี่คงจะชำรุดทรุดโทรมไปยังไงก็มีการบูรณะครั้งที่2เนี่ยโดยใช้อิฐมอญเห็นไหมครับ นี่ครับเป็นอย่างนี้เองนะครับเนี่ยการสันนิษฐานอย่างนี้นะครับเพราะในการที่เราจะอนุรักษ์หรือว่าจะเรียนรู้ประวัติศาสตร์ต้นกำเนิดของเมืองไทยเพื่อให้อนุชนรุ่นหลังของเราได้ศึกษาเนี่ย มันมีที่มาที่ไป ทุกอย่างมีที่มาที่ไปทั้งนั้นนะครับเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นการสันนิษฐานเนี่ยมันจะไม่พลาดจากที่ผมบอกเลยที่ผมพูดถึงอันนี้เรามาดูนะอันนี้มาดูทรงพุ่มข้าวบินนะครับ พุ่มข้าวบินที่ผมว่าไหมสวยมากเห็นไหมฮะ องค์นี้ถือว่าสวยมากครับ นี่ครับนี่ครับเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบินคือฐานเหลี่ยม นะครับฐานเหลี่ยมบนพุ่มข้าวบินอันนี้เป็นจริงๆแล้วเป็นเอกลักษณ์ของสุโขทัย บริสุทธิ์เลยนะครับของเจดีย์ของจังหวัดสุโขทัยนี่ฮะชุดนี้จริงๆแล้วมีกระไดเดินขึ้นไปถึงยอดเลยนะครับเห็นไหมฮะนี่ฮะ เนี่ยอันนี้ค่อยๆนี่ฮะเป็นกระไดขึ้นไปนะ เนี่ยชั้น1ชั้น2ชั้น3ชั้น4ชั้น5ชั้น6จนถึงมณฑปบน ซึ่งเป็นเจดีย์พุ่มข้าวบินเนี่ยมีกระไดขึ้นไปแต่เราวันนี้เราคงไม่ขึ้นนะครับเราคงไม่ขึ้นไป แล้วก็ข้างใน เช่นกันนะครับ วัดนี้จะเจอพระพุทธรูปมาก ส่วนมากจะเป็นพระพุทธรูปอยู่ในเจดีย์นี่เลยครับ พระพุทธรูปเก็บไว้นี่นะเก็บไว้ในสี่เหลี่ยมนี่เลยเนี่ยสี่เหลี่ยมนี่แหละสร้างเป็นห้องไว้เลย สร้างไว้เลยนะครับเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็เอาพระพุทธรูปไปใส่ไว้นะครับนี่ฮะแล้วก็ด้านหลังก็ยังมีทรงพุ่มข้าวบินเล็กอีกเดี๋ยวผมพาท่านไปดูนะครับเราค่อยๆเดินดูเนาะค่อยๆไปนะครับ เพราะไปเร็วภาพไหวมีคนติมาในชุดก่อนๆว่าอาจารย์นิดค่อยๆเดินเดินไว ภาพมันไหวนะครับดูไม่ค่อยชัดนะครับตอนนี้ไม่เป็นไรเราค่อยๆไปรับรองวันนี้ ผมจะค่อยๆไปนะครับก็จะเสียเวลานิดนึงแต่ไม่เป็นไรเราจะได้ความรู้ที่สมบูรณ์เนี่ย ที่วัดนี้นะจะมีเจดีย์ทั้งสองทรงเลยนะฮะโอ้อากาศดีมากเลยครับอยู่ในร่ม <laughs> นะครับอันนี้เป็นเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิน เห็นไหมครับ เป็นเจดีย์เล็กอันนี้ก็คงจะเป็น คือทำไมมีเจดีย์เล็กหลังนี้ก็คือวัดนี้อาจจะมีพวก ไม่ใช่พวกครับโทษที คงจะมี เถระ พระชั้นผู้ใหญ่มาประจำวัดอยู่เสร็จแล้วมรณภาพเมื่อมรณภาพไปก็จะนิยมเอา อัฐินะหรือว่ากระดูกเนี่ยเก็บไว้ในนี้นะครับก็น่าจะเป็นสองสมัยนะครับนี่อันนี้เป็น องค์นี้เป็นพุ่มข้าวบินนะครับส่วนอีกอันหนึ่ง อันนี้เราเรียกว่าระฆังคว่ำเห็นไหมครับเห็นไหมครับแยกออกแล้วเนาะเห็นไหมเห็นไหมอันนี้ย่อมาเลยย่อมาเลยเนี่ยถ้าท่านไปดู ไลฟ์เก่าๆนะไม่ว่าจะเป็นเขาพนมเพลิงก็ดีวัดเจดีย์ลายของผมก็ดีนี่ฮะเขาเรียกฐานเหลี่ยมเห็นไหมฐานเหลี่ยมจะเป็นอันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์เขาบูรณะมาให้ค่อนข้างสมบูรณ์นะเดิมทีนี่เละกว่านี้เพราะว่า ผมมานี่อยู่ตลอดเวลาผมจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับนี่ฮะอันนี้เขาเรียกฐานเหลี่ยมนะฮะเหลี่ยมชั้นที่1เหลี่ยมชั้นที่2นะครับเห็นไหมครับแล้วจากนั้นก็จะเป็นฐานกลมกลมอันนี้ทรงนี้เขาเรียกทรงระฆังคว่ำเห็นไหมฮะเหมือนระฆังไหมครับท่านดูนะฮะเหมือนระฆังไหมนี่ฮะ เหมือนระฆังคว่ำเลยเห็นไหมฮะเนี่ยอันนี้เราเรียกว่าทรงระฆังคว่ำ ครับอันนี้เป็นเจดีย์เล็กนะฮะอยู่หลังเจดีย์ใหญ่ครั้งหนึ่งฮะ นี่ฮะอันนี้เจดีย์ใหญ่เลยซึ่งได้กุพระไปมากมายนี่ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะทรงพุ่มกระบินเดี๋ยว ผมจะตัดจากนี้ไปเดี๋ยวเราไปดูพระกัน ไปดูพระโอพอดีจะไปดันเห็นยอดเจดีย์ ยอดเจดีย์ทรงนี่ฮะ ยอดเจดีย์นี้ฮะหักร่วงลงมานี่ฮะมาตั้งอยู่ข้างล่างนะฮะเดี๋ยวเราลองดูซิเป็นยังไง นี่ครับนี่ครับเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหม นี่ฮะหักมาอยู่นี่ นี่ฮะมีฐานบัวเห็นไหมครับเนี่ยฐานบัว เห็นไหมเห็นฐานบัวไหมครับ ฐานบัวเห็นไหมฐานบัวเห็นไหมครับฐานบัวเสร็จแล้วเนี่ยก็เป็นยอดระฆังมีลายด้วยนะครับเนี่ย ขออนุญาตนี่ฮะมีลายนะฮะมีการแกะลายด้วยเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นลายไหมนี่ฮะลายนี่ฮะ เนี่ยมีการแกะลายแล้วนี่เป็นยอด นะครับนี่เป็นยอด ครับเมื่อก่อนผมเคยมียอดเป็นสำริดเลยนะ ยอดเป็นสำริดพอดีผมมอบให้ทางกรมศิลปากรไปละนะครับเคยเก็บได้นะครับเคยไม่ได้เก็บได้ไปเจออยู่โดยบังเอิญนะครับนี่ฮะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นบัวต่างๆนะฮะท่านดูนะเห็นไหม นี่ครับอันนี้เป็นกลีบบัวทั้งหมด นะครับ เนาะก็จะขอ ยุดตัดไปดูพระนะไปดูพิมพ์พระของอุทยานสวนแก้วกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเจอกันครับ